กังวลเรื่องคนจะเอาไปร้องไหมคะท่านกังวลเรื่องคนจะเอาไปร้องไหมคะ
โอเค นะฮะ โอ้ นี่ สบายสบายอยากก็ร้องร้องให้ดัง
มีการพูดคุยกับทางพลเอกประวิตรบ้างไหมคะส่งสัญญาณ
ไม่ได้คุยเลยไม่ได้คุยเลยว่าเป็นเรื่องภายในของแต่ละพรรคกันนะฮะสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตอะใครทำอะไรไปควรจะรู้ตัวแค่นั้นเอง
ท่านคะปัญหาที่เกิดขึ้นภายในพรรคพลังประชารัฐตอนนี้จะทำให้การจัดตั้งรัฐบาลช้าไปไหมคะ
ครับ ไม่เป็นไรฮะรัฐบาลเขามีคณะกรรมการอยู่มั้ง
เอกประวิตรกับร้อยเอกธรรมนัสมองว่าส่วนไหนฝ่ายไหนเหมาะสมที่จะมาร่วมรัฐบาลร่วมทำงานกับทางรัฐบาลคุณอุ๊งอิ๊งนะคะ
ก็ ฝ่ายที่ ทุ่มเท ให้กับ รัฐบาลมาตลอดก็น่าจะเป็นฝ่ายที่ถูกต้อง
สรุปแล้วพลเอกประวิตรไม่ได้โทรหาท่านใช่ไหมคะ
นะครับ ไม่ได้โทรครับ
เขาบอกว่าเหมือนเขาเคลียร์ใจไปแล้วคือยังไง
ไม่ไม่ทราบคนอาจจะมีคนรอบข้างท่านบอกเล่าให้ฟังว่า
มีคนบอกว่าจะไม่ให้มีตระกูลวงษ์สุวรรณในรัฐบาลคุณอุ๊งอิ๊งนี่จริงไหมคะ
อันนี้ต้องแล้วแต่กรรมการผมไม่ผมไม่ได้เกี่ยวข้องคนรอบข้างของท่านประวิตรอาจจะไปบอกท่านอย่างนั้นแต่ว่าผมไม่ได้คุยกับท่านผมว่าเป็นธรรมชาตินะว่า ต้องมีเสียงให้มันมีเสถียรภาพเพราะว่าปัญหาประเทศมันเยอะมากข้างหน้า ปัญหาที่ต้องเปลี่ยนในเชิงโครงสร้างมีหลายอย่าง โดยเฉพาะเรื่องเศรษฐกิจต้องเปลี่ยนทางโครง ในทางโครงสร้างเนี่ย มันมันต้องอาศัย การแก้กฎหมาย อาศัยการสนับสนุนจากสภา เพราะนั้นเนี่ยเราต้องมั่นใจว่ารัฐบาล มีเสียงพอถึงจะทำให้เกิดความมั่นเชื่อมั่นในประเทศไทย ก็ วันที่ยี่สิบสองผมจะพูดเรื่องเศรษฐกิจแนวทางเศรษฐกิจเพื่อจะทำให้ สร้างความเชื่อมั่นกลับคืนประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งเพราะวันนี้เราเสียหายไปเยอะแล้ว
คุณทักษิณคะถามเรื่องโครงการในส่วนของโครงการดิจิทัลวอลเล็ตอะค่ะอาจจะมีการปรับเปลี่ยนนโยบายไหมเพื่อที่
ท่านนายกกับฝ่ายงบประมาณ แล้วก็ฝ่ายเศรษฐกิจกำลังคุยกันถึงแนวทาง คือความจำเป็นในการกระตุ้นเศรษฐกิจ ต้องมีแน่นอนและต้องทำอย่างเร็วช้าไม่ได้เพราะเศรษฐกิจมันไหลลง ไปยิ่งไหลลงลึกเท่าไหร่ดึงขึ้นมายากเท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ท่านนายกก็กำลัง วางแผนกันอยู่พอหลังจากที่ทำงานได้แล้วคงสั่งการเลยอ่ะคืออย่างนี้ คำว่า ดิจิทัลวอลเล็ต นี่มีมีอยู่สามเรื่องในนั้น หนึ่งก็คือการกระตุ้นเศรษฐกิจ ซึ่งการกระตุ้นเศรษฐกิจเป็นหัวใจสำคัญและต้องทำอันที่สองก็คือเรื่องของการให้ประชาชนได้มีโอกาสเรียนรู้ทางเทคโนโลยีเพื่อจะใช้ประโยชน์ในโอกาสต่อไปข้างหน้าเพื่อจะให้ประชาชนเนี่ยทันรู้เท่าทันเทคโนโลยีอันนั้นก็ต้องต้องทำต่อไป แต่อาจจะความเร่งด่วนอาจจะรอได้ อันที่สามก็คือว่าอนาคต ดิจิทัลวอลเล็ตเมื่อวางไว้แล้วเนี่ย จะสามารถใช้ประโยชน์ กับประชาชนกับประเทศแล้วก็เป็นเป็นช่องหน้าต่างของประชาชนในการทำธุรกิจ ผ่านดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยก็อันนี้ก็ต้องเป็นเรื่องของเทคนิค ที่จะต้องมีต่อไปอันที่สามอันที่สองกับสามเนี่ยรอได้อันที่หนึ่งรอไม่ได้แต่ต้องถูกกฎหมาย
เปลี่ยนรูปแบบ
แล้วไม่ให้ขัดแย้งกับ คนที่เห็นต่างเยอะเกินไป
ท่านท่านจะมาช่วยในการที่จะดูเรื่อง
ก็ช่วยให้คำแนะนำอะ
อืม
แต่ว่าการตัดสินใจเป็นเรื่องของนายกกับคณะรัฐมนตรีแต่ผมให้คำแนะนำได้
เปลี่ยนเป็นแจกเป็นเงินสดจะตอบโจทย์ประชาชน
อ่า
คืออย่างนี้ ข้อดีของการแจกเงินสดเนี่ยมันเร็ว แล้วก็แต่ข้อเสียของการแจกเงินสดเนี่ย กลัวจะใช้ในสิ่งที่กระตุ้นเศรษฐกิจไม่เต็มที่แค่นั้นเองก็อดีตก็เรียนรู้ อดีตเป็นสิ่งที่ต้องเรียนรู้แต่ปัจจุบันและอนาคตเป็นสิ่งที่ต้องวางรากฐานไว้ให้ลูกหลานให้ประเทศให้ประเทศ
ตอนนี้คุณทักษิณไว้ใจในส่วนของกองทัพแล้วก็สถานการณ์ทางการเมืองมากน้อยแค่ไหน
ความ
เอ่อผมคิดว่าวันนี้ สำคัญคือ รัฐบาลต้องทำหน้าที่ให้ประชาชน ให้เป็นที่พอใจให้เร็วที่สุด เรื่องสำคัญที่สุดคือต้องทำหน้าที่แก้ปัญหาประชาชน วันนี้ปัญหาที่เร่งด่วนก็คือ หนี้สิน แล้วก็การไม่สามารถใช้จ่ายเงินได้ของประชาชน ทำให้เศรษฐกิจมันหยุดชะงัก นะครับ
หน้าตาโฉมหน้าของรัฐบาลแพทองธารหนึ่งค่ะท่านคิดว่ามันก็ต้องสร้างความเชื่อมั่นประชาชนหรือ
ก็ การเมืองมันมีข้อจำกัดของมันอยู่
อืม
มันก็ทำได้ ในระดับหนึ่งแต่ว่าภาวะผู้นำสำคัญ ภาวะผู้นำที่จะนำองคาพยพทั้งหมดทั้งระบบราชการ แล้วก็ภาคเอกชนมาร่วมมือกันทำให้ได้ตรงนั้นสำคัญกว่า
ท่านคะจนถึงขณะนี้คุณอุ๊งอิ๊งต้องมีอะไรที่ต้องระวังเป็นพิเศษไหมคะ
ก็ ผมคิดว่าสิ่งที่ต้องระวังคือปัญหา ของประเทศที่มัน หมักหมม แล้วต้องแก้ไขเป็นปัญหาใหญ่ปัญหาหนัก นะครับเป็นเรื่อง เรื่องเรื่องเศรษฐกิจไม่ใช่เรื่องเล่นนะวันนี้หนัก แล้วชาวบ้านลำบากมากก็ วันนี้เศรษฐกิจ ใต้ดินเนี่ย เป็นครึ่งหนึ่งของเศรษฐกิจบนดินนะซึ่งไม่เคยมีมาก่อน คือแสดงให้เห็นว่าโอกาส ที่ถูกกฎหมาย ในการทำมาหากินมันถูกปิดมานาน คนก็เลยลงใต้ดินหมด วันนี้เศรษฐกิจในใต้ดินใหญ่ พนันออนไลน์นี่ปีหนึ่งห้าแสนล้าน ก็คงคงต้องช่วยกันคิดฮะมันไม่ใช่เรื่องของคนคนเดียวคิดแต่ทำงานต้องเป็นทีม แต่ก็เป็นห่วงอยู่
นายกก็จะเป็นผู้นำเรื่องของเศรษฐกิจคุณหัวหน้าทีมเศรษฐกิจเอง
แน่นอนฮะแน่นอน
คุณอิงก็จะต้องทำบทบาทนั้น
แน่นอนครับแน่นอนแต่ว่าต้องมีคนช่วย
ท่านทักษิณคะบทบาทของท่านทักษิณปฏิเสธไม่ได้ค่ะ ที่จะถูกมองเรื่องของการครอบงำค่ะ ตรงนี้จะชี้แจง
ไม่มีครอบงำหรอกครับครอบครอบครอง
อืมอ่าหนักกว่าอีกนะคะท่าน
ครอบครอบครองฮะเพราะว่า
ครอบครองนี่หนักกว่านะคะท่าน
ไม่ใช่ก็เป็นลูกสาวผมอะ
อ๋อ
กังวลเรื่องคนจะเอาไปร้องไหมคะท่านกังวลเรื่องคนจะเอาไปร้องไหมคะ
โอเค นะฮะ โอ้ นี่ สบายสบายอยากก็ร้องร้องให้ดัง